ผมตอบว่าคุณว่าไงบอกว่าค่ะ
ผมถามบอกว่าจอดเนี่ยแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วผมถามบอกว่าจอดได้ไหมแป๊บหนึ่งแล้วคุณอ้าวคุณถ่ายอ้าวถ่ายมาค่อยถ่าย
การหยุดกับการจอด อ่ะ ถ่ายดิอ่ะ
เพราะว่าถ่ายถ่ายผมปุ๊บเนี่ย
เออผม
ผมถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลผมคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ผมถ่ายได้
ใช่คุณก็คุณถ่ายไปก็ไม่เกี่ยวผมผมก็สิทธิ์ขิดผมเหมือนกันเนี่ย
อ้าวก็สิทธิ์คุณอ่าถ่ายถ่ายลงด้วยนะครับอ่าถ่ายถ่ายลงถ่ายลง
อ่าได้เนี่ยผมก็ถ่าย ได้ได้
ถ่ายลง
เออไม่เป็นไรนี่
ถ่ายลง
ใช่ไหม
ครับ ผมผมผมเสียค่าปรับแล้วนะครับเสียค่าปรับแล้ว
ไม่เป็นไร ก็ผมไม่ได้ว่าเนี่ยคุณ
เสียค่าปรับแล้วนะครับ
ใช่คุณทำผิดคุณก็ต้องยอมรับผิดสิ
ผมเสียก็ อ้าวผมยอมรับผิดครับผมผมถามแค่ว่าข่าวเหรอ
อ่า แล้วมาโวยวายอะไรอ่ะ
ผมโวยวายตรงไหน
โวยวายตรงไหนไปโวยวายที่เปรียบเทียบปรับเมื่อกี้อ่ะเขาวิทยุมาบอกผมแล้ว
อ้าวก็ผมถามบอกว่าทำไมผมจอดไม่ได้ยังไงอธิบายผมฟังหน่อย
ก็ผมอธิบายฟังแล้วเมื่อกี้ก่อนที่คุณจะไปเสียค่าปรับอ่ะ
เฮ้ย
อ่า เข้าใจป่ะผมอธิบายฟังแล้วว่าการหยุดกับการจอดอ่ะมันเป็นยังไง
ก็ผมจอดแป๊บนึงแต่ที่กรุงเทพเขาจอดกันแป๊บนึงอะได้ไม่มีปัญหา
ที่กรุงเทพนี่ขาวเหลืองอ่ะขาวเหลืองกับขาวแดง
กรุงเทพจอดได้ครับ
เออขาวเหลือง
ถ้าขาวแดงผมจอดไม่ได้
นะ
ขาวแดงจอดไม่ได้ครับ
คุณไปเอากฎหมายของไหนมา
ขาวแดงจอดไม่ได้ถูกไหมครับ
อ่ะกรุงเทพนะจอดนะ
ขาวแดงจอดไม่ได้ขาวเหลืองชั่วคราวครับ
อ่ะ ขาวเหลืองชั่วคราว
ขาวดวงชั่วคราวครับ
หยุดกับจอดนะเป็นยังไง
ก็ที่จอดชั่วคราวครับ
ไม่ได้จอดอ่ะคุณคุณคุณจอดคุณจอดรถแล้วทิ้งการครอบครองรถเข้าใจไหมครับ คุณทิ้งการครอบครองรถ หยุดหมายถึงว่าหยุดชั่วหยุดชั่วคราวคุณอ่ะหยุดรับส่งผู้โดยสารคุณลงของถูกคุณธุระแต่คุณจะต้องไม่ทิ้งการครอบครองรถ เข้าใจไหมคุณต้องอยู่กับรถ
เดี๋ยวครับ
ผมอธิบายคุณฟังแล้วแต่นี่คุณอ่ะแต่นี่คุณทิ้งรถอ่ะ
นี่มันชั่วคราว ชั่วคราวแล้วคนอื่นเขาก็เนี่ยมีบางคนเขาขาวเหลืองตรงนู้นก็มีชั่วคราวก็ทิ้ง
แล้วคนแล้วคนอื่นแล้ว แล้วคนอื่นเขาโดนไหมล่ะ คนอื่นเขาโดนเหมือนกัน
บางคันไม่โดนให้เดินไปดูไหมครับว่าบางคันไม่โดน
ก็ยังก็ยังเขาเพิ่งมาจอดอ่ะเขาเขาเขาจอดหลังคุณอ่ะอ่า เนี่ยเขาก็โดนเนี่ยนี่กำลังคนฆ่าเขาทิ้งเขาก็โดนเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวดูครับ
อ่าดูดิ
อ้าวดู
ดูดิการปฏิบัติงานของผมเป็นยังไง
อ้าวดูดูดูได้
อ่า อ่า ได้
ได้
ได้ไม่มีปัญหาผมอ่ะผมโปร่งใสอยู่แล้วไงผมทำ ตลอดเข้าใจไหมครับ ตรงนี้เขาไว้สำหรับรับส่งผู้โดยสารขึ้นลงเห็นไหมครับเห็นไหมครับโน่นโดนครับ
ได้ อ้าว
เห็นไหมครับแต่นี่แต่นี่คุณน่ะจอดรถแล้วทิ้งไปเลย
ก็ใช่ก็ที่ผม อ้าวอ้าว ก็ผมผิดแล้วผมก็จ่ายแล้วไง
เออแล้วคุณมาโวยวายอะไรอ่ะ
แล้วผมจ่ายก็ผมถ่ายผมถามแค่ว่าขาวเหลืองกรุงเทพมันก็ชั่วคราว
ก็นั่นแหละผมอธิบายให้ฟังอ่ะ
บางรักเขาจอดได้สิเนี่ยผมอยู่สีลมบางรัก
ก็ไปก็บางรักแต่นี่ภูเก็ตไงภูเก็ตไม่ได้เหมือนกันแหละคุณไปถามมาใหม่ไปอบรมแบบขี่มาใหม่
เอา
นะไปอบรมแบบขี่มาใหม่
ถามนะคุณอายุเท่าไหร่
นะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
ผมจะเกษียณแล้วห้าสิบเจ็ดแล้วนะอีกสามปีจะเกษียณแล้วคุณสอบแบบขี่มาตั้งแต่ปีไหน
ผมซื้อมามั้งครับ
เออสงสัยอยู่ถ้าแบบนั้นอ่ะ
อ่าผมใส่ผมซื้อมา
ใช่ผมก็สงสัยอยู่ว่า
ครับผมใส่ผมผมผมใส่ผมซื้อมา
เออ ไปอบรมมาใหม่นะ
ใบขับขี่ผมมาตลอดชีพผมขับรถตั้งแต่อายุสิบแปดไปนี้ผมอายุสี่สิบหก
ใช่ อ่า อ่า
ผมขับรถมาสามสิบปีผมไม่เคยโดนใบสั่งเลยสักใบเดียวเพราะว่าผมเข้าใจว่าขาวเหลืองคือจอดได้ชั่วคราว
อ่า ใช่ นั่นแสดงว่าคุณเข้าใจผิดตลอดไง
อ้าว
อ้าวแสดงว่าคุณเข้าใจผิดตลอดไง ไปถามขนส่งดิไปถามขนส่งดิว่าขาวเหลืองมันหมายความว่ายังไงขาวแดงมันหมายความว่ายังไงนะ
ก็อธิบายให้ผมฟังไม่ใช่ถามบอกว่าเฮ้ยจอดไม่ได้ยังไงอย่างงู้นต้องถามบอกผม
ก็ผมอธิบายแล้ว อ้าว
ต้องอธิบายให้ผมคุณเป็นเจ้าหน้าที่ต้องอธิบายผมผมเลยถามบอกว่าทำไมกรุงเทพผมผมจอดได้
ผมอธิบายแล้วผมอธิบายแล้วเออ
ก็เนี่ยคุณไม่ตอบ
ผมไม่รู้แต่กรุงเทพผมมายึดยึดตัวกฎหมายเหมือนกันหมดผมทำเหมือนกันหมด
พี่ถ้าเกิดไม่ไปนะเดี๋ยวค่อยนั่งรถกลับแล้วนะ
เออ เชิญครับ